ขับรถ Isuzu D-Max Highlander เกียร์อัตโนมัติคันนี้มา พอจอดแล้วสตาร์ทไม่ติดทำยังไงดี รถสตาร์ทไม่ติดเกิดจากสาเหตุหลายอย่างด้วยกัน เช่นขั้วแบตเตอรี่อาจจะหลวม แบตเตอรี่อาจจะหมด แต่ D-Max คันนี้ไม่เป็นอย่างนั้นครับ อยากรู้ต้องตามไปดูและทำด้วยตัวเองครับ
ไปวนอุทยานปราณบุรี
สวัสดีครับ พบกับ Mr.TeeNan เช่นเคยนะครับ ไม่อยากพลาดสาระดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ
ระหว่างทางรถเกิดสตาร์ทไม่ติดก็เลยงง ปรากฏว่าสอบถามช่างช่างบอก บูชคันเกียร์ น่าจะแตกจึงทำให้สตาร์ทไม่ติด เพราะว่าขยับเกียร์แล้วมันรู้สึกมันโล่งๆ มันไม่ ตึงเหมือนปกติทั่วๆไป ครับก็เลย เปลี่ยน บูชคันเกียร์ตัวล่างมาแล้ว เสร็จแล้ว พอกลับมาถึงบ้าน ครับ ก็ สตาร์ทติดบ้างไม่ติดบ้าง ครับ ติดนะครับ ลองดับสตาร์ทใหม่ ไม่ติดเห็นไหมครับ ไม่ติด ติด ครับ ดับสตาร์ทใหม่ ไม่ติด ครับ คืออาการอย่างนี้สอบถามช่างบอยนะซึ่งเป็นหลานชายของผมเองเขาบอกว่า บูชคันเกียร์ตัวบนก็ อาจจะแตกเช่นกันครับ เราก็เลยซื้อ บูชนะครับ มาจากร้าน PS ร้าน PS หน้าเขาวังราชบุรี ราคา 80 บาท ปกติ 50 บาทฮะ ร้านอื่นๆ แต่ ร้านนี้ค่อนข้างจะขายแพงสักนิด ก็ไม่เป็นไรครับ เราทำเองไม่ได้ ครับก็ซื้อเข้ามา เรามาทดลองถอดกันเลยนะครับ ว่าการถอดไม่ยากดูจาก YouTube มา และจากที่หลานชาย คือช่างบอยได้บอกมานะครับ ก็ มาดูกันเลยครับ เป็นยี่ห้อ Isuzu D-Max ก็ตรงนี้จุดตรงนี้ที่เราจะต้องถอด ครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆถอดตาม ที่ในช่างบอยเขาแนะนำมานะครับ ก็อุปกรณ์ในการถอดนะก็ใช้ กรุงไทยการ์ดซึ่ง เราไม่ได้ใช้ แข็ง จะไปใช้ พวกไขควงมันก็จะ ทำให้ชำรุดได้นะเนี่ย เราก็จะใช้ตรงนี้ถอดดูนะจะทดลองเลยนะทดลองถอดเลยนะครับ ทดลองถอดว่าจะถอดได้ไหม เริ่มต้นจากตรงจุดไหนทำงานมือเดียวลำบากนิดนึงนะครับ ครับดูนะครับ แงะแล้วงัด ครับ งัด ครับงัดไปเรื่อยๆ งัดได้ครับได้ใช้ได้ ต้องเอาไปอีกตำแหน่งหนึ่งฮะเพราะว่า ตำแหน่ง N นะครับ อยู่ที่ตำแหน่ง N จะถอดง่ายกว่านะครับ ครับเลื่อนมานะครับจะมีสายไฟฮะไม่ต้องถอดสายไฟนะฮะเพราะเราเปลี่ยนแค่บูทเห็นไหม มันจะมีสลักอยู่แค่นี้1ตัว2ตัวนะครับกับไอ้ตรงนี้แค่นั้นเองฮะงัดออกมาก็วางไว้ที่เบาะก่อนนะครับ ตรงคันเกียร์ฮะต้องถอดน็อตคันเกียร์นี้ก่อนนะครับ การถอดน็อตคันเกียร์ต้องระมัดระวังหน่อยครับ เดี๋ยวน็อตจะร่วงลงไปในช่องเกียร์เราหายากมากเลยนะครับ ครับเมื่อถอดน็อตคันเกียร์ออกแล้วนะครับก็ดึงขึ้นตรงๆนะฮะ ครับดึงขึ้นตรงๆเลยนะครับ ครับฮะ แค่นี้ครับ จากนั้นเราก็ถอดคอนโซลกลางออกซึ่งถอดแค่สกรู3ตัวและกิ๊บ2ตัวเท่านั้นเองนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ได้เลยซึ่งผมลืม ถ่ายคลิปไว้นะครับ
สำเร็จครับ เราเปลี่ยนแล้วนะครับ ลูกยางเก่ามันเป็นสีดำ อันนี้ลูกยางตัวใหม่นะฮะ มันหลวมมันแตกละเอียดเลยฮะ เมื่อสักครู่ลืมถ่าย เพราะว่าทำคนเดียวอะ อันนี้ดึงออกมาได้เลยฮะตัวนี้เนี่ยดึงออกมาได้เลยดึงออกมาแต่นี้มันล็อกเรียบร้อยฮะมันมี บูทตัวนี้นะฮะลูกยางหรือบูทหรือลูกยางตัวนี้ มันจะมีสองด้าน ด้านหนึ่งจะมีขอบ ซึ่งหนากว่าส่วนอีกด้านหนึ่งจะมีขอบบางนะฮะก็เอาด้านที่หนาเนี่ย ใส่ ไปด้านใน เสร็จแล้วก็ เอาตัวเนี้ยเนี่ย กดเข้าไปเลยอย่างกรึ๊บก็อยู่แค่นี้ไม่มีตัวล็อกฮะ เดี๋ยวเรา จะใส่คอนโซลกลางตอนแรก ผมจะถอดตัวนี้ออก เพื่อที่จะใส่ บูท ปรากฏว่ายุ่งยากมากเลยผมดูแล้วก็เลยถอดคอนโซลกลางดีกว่าสอบถามช่างบอยฮะซึ่งเป็นหลานชายอยู่นครสวรรค์นะฮะ เขาบอกว่ายุ่งยากถอดตัวนี้ดีกว่าง่ายกว่า วิธีใส่ก็ไม่ยากครับเดี๋ยวดูนะครับ วิธีใส่ก็แค่เอาวาง ตำแหน่งเฉยๆมันมีตัวล็อก ตรงนี้ซึ่งเรามาใส่ทีหลังนะครับแล้วก็ตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราใส่นะฮะแล้วก็ จุดนี้ ฮะ ในกล่องเก็บของนะ อีก2จุดตรงนี้ฮะ1จุดแล้วก็ตรงนี้อีก1จุดนะครับก็แค่นี้เองฮะ ก็เสร็จแล้ว ถ่ายคนเดียวนะฮะเนี่ยเห็นไหมครับแค่นี้เองฮะ
แค่นี้ขยับให้มันลงล็อกให้ตรงล็อกขยับให้ตรงล็อกฮะนี่ฮะเห็นไหมครับ ขยับตรงล็อกแล้วก็กดเลยครับ ฮะค่อยๆกดนะไม่ต้องรีบฮะ ครับ เห็นไหมครับกรึบเรียบร้อยฮะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว
นำมือจับเกียร์มาใส่สวมลงไปแล้วใส่ น็อตสกรูอีก2ตัว โดยใช้ไขควง ขัน ก็สำเร็จ
ครับการเปลี่ยนบูช คันเกียร์ สำหรับเกียร์ออโต้ Isuzu D-Max ก็เป็นที่ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามาทดสอบกันเลยครับว่าเป็นไงบ้างติดไหม ตอนแรกมันสตาร์ทไม่ติดนะครับ คือติดบ้างไม่ติดบ้างโอเคนะครับ ตอนนี้อยู่ตำแหน่ง N นะครับก็สตาร์ทได้ลองตำแหน่ง N นะครับ ติดแล้วครับ ติดครับ ปกติจะสตาร์ทติดบ้างไม่ติดบ้างซึ่งมันเป็นอาการเริ่มแรก ถ้าเป็นอาการหนักๆนะครับ มันจะไม่สามารถเข้าเกียร์ได้เลยแต่เราก็ยังโชคดีอ่ะ ขับรถจากปราณบุรีมาถึงบ้าน แล้วมันมาเกิดสตาร์ทไม่ติดที่บ้านก็ถือว่าโชคดีไป ก็ขอบคุณช่างบอยช่างวิโรจน์วิรณะที่นครสวรรค์ซึ่งเป็นหลานชายผมที่แนะนำในการเปลี่ยนง่ายๆนะครับก็ลองเอาไป เปลี่ยนกันดูฮะไม่ต้องไป พบช่าง เพราะบางครั้งเนี่ย ช่างก็หายากแล้วในธุรกันดารเขาก็ไม่มาทำให้เรา ครับ กรณีที่ผมเกิดปัญหาขึ้นคือสตาร์ทไม่ติดแต่การเข้าเกียร์ยังเข้าได้อยู่นะครับแต่สตาร์ทไม่ติด คือน่าจะเป็นระบบ safety ของเขาเพื่อให้เราปลอดภัย นะครับก็เรียบร้อยฮะ ก็ มาทบทวนอีกครั้งก็ได้ครับ ตรงนี้จะมี สกรู2ตัวครับ1ตัว2ตัวถอดออกครับ แล้วก็ถอดตรงนี้นะใช้ไขควงงัดตรงนี้แล้วก็จะมีสกรูอีกตัวหนึ่งถอดออกนะครับ แล้วก็ ดึง เบรกมือขึ้นให้สุดนะครับแล้วก็ถอดนี่ออกฮะถอดตรงนี้นี่ฮะ งัดขึ้นมาเฉยเองนะแล้วก็ ใช้ อันนี้ฮะ งัดนี่ครับงัดขึ้นเนี่ยฮะแซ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 ะนี่ครับแซะแซะ แซะรอบๆเนี่ยฮะแล้วก็งัดขึ้นแต่ถ้าใช้ควงมันจะทำให้เสียหายได้นะฮะ คอนโซลก็ พอถอดน็อตต่างๆเสร็จรวมทั้งคลิปล็อกตรงนี้นะฮะ เมื่อถอดคลิปล็อกตรงนี้ซ้ายขวาเสร็จนะครับก็ ยกมาได้เลยนะครับ ยกมาเลยยกขึ้นได้เลยนะครับแล้วก็ ด้านฝั่งโน้นที่มันมีบูชคันเกียร์แล้วก็ขยับออกนิดนึงแล้วก็ใส่บูชไปใส่ง่ายแล้วกดเข้าไปก็ดังกรึบก็จบ แต่อย่าลืมนะฮะเวลาใส่ลูกยางจะมี ใหญ่ด้านเล็กด้านที่เป็นลักษณะแบบ เราสวมไปฮะเพื่อให้ คันเกียร์เนี่ยล็อกได้พอดีนะครับขยับขยับดูแน่นไหมถ้าแน่นก็คือจบนะสตาร์ทได้ครับเรียบร้อยจบฮะ เรียบร้อยแล้วฮะไม่เกิดปัญหาแล้ว เอาไว้สำหรับฉุกเฉิน ถ้าเรามีช่างเราก็ให้ช่างดำเนินการให้ ถ้าไม่มีช่างก็ ทำแบบที่ผมว่านี่เลยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ